สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ด่วนๆนะครับผมพี่น้องมาแล้วนะครับผมเลขปูหาเจ็ดแปดนะครับ ปูหาเจ็ดแปดไกลเลขสองหางมาแล้วนะครับในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมซึ่งแอดมินก็ได้ตัวเลขของปูมาแล้วนะครับผมปูก็ได้เขียนตัวเลขใส่ซองให้นะครับผมเนาะให้ทางแอดมินมาแล้วนะครับเป็นเลขสองหางนะครับ สามตัวในสองคู่นะครับผมพี่น้องซึ่งปูเขียนให้มานะครับเนาะเขียนใส่ซองนะครับ ซึ่งแอดมินไปหาปูนะครับปูกับบริยุวัดนะครับผมพี่น้องปูไปกิจนิมนต์นะครับปูก็ได้ว่างไว้นะครับเนาะอยู่หน้าห้องนะครับแอดมินก็ได้ ซองกับปูมาแล้วนะครับผมพี่น้องก็จะเอามาให้พี่น้องนะครับผมเนาะรับชมไปพร้อมๆกันนะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขปูหาเจ็ดแปดในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับมีตัวไหนแน่ๆนะครับกลับมารับชมพร้อมๆกันเลยครับผมพี่น้อง ครับผมเลขที่ปูหาเจ็ดแปดนะครับได้เขียนใส่ซองไว้ให้นะครับผมพี่น้อง ก็มีสามตัวนี่สองคู่นะครับผม สองตัวนี่สี่คู่นะครับผมเป็นเลขสองหางนะครับเนาะสำหรับเลขสามตัวนะครับผม กะซองที่ปูไหมานะครับเขียนไว้นะครับเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผมผิดด้านนะครับเนาะ นะครับ ตัวเลขที่ปูหาเจ็ดแปดให้มาในงวดวันที่หนึ่งมีนานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเนาะที่ปูได้เขียนใส่ซองไว้ให้นะครับผม นะครับกลับมาชมไปพร้อมๆกันนะครับผมพี่น้อง ปูไหมานะครับผมพี่น้องงวดนี้นะครับเนาะไหมาบ่หลายคู่นะครับผมพี่น้อง ให้มาสองคู่นะครับสำหรับตัวเลขสามตัวนะครับเนาะ ให้มา เก้าสามหนึ่งนะครับผมแล้วก็เจ็ดสามหนึ่งนะครับผมพี่น้องสำหรับเลขสามตัวนะครับผม สำหรับเลขสองตัวนะครับผมปูไหมานะครับเนาะ เป็นเลขสามหนึ่งนะครับผม แล้วก็สามสองนะครับผมที่ปูมั่นใจนะครับคือสามหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวบอกมาทางแอดมินไว้นะครับคือสามหนึ่งนะครับ สำหรับสามสองนะครับปูไหมาร่องนะครับผมพี่น้อง สำหรับเลขสองตัวล่างเนาะพี่น้องปูไหมาสองคู่นะครับไหบ่หลายชุดนะครับผมพี่น้องงวดนี้ไหบ่หลายชุดนะครับ ไหมาแปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่งนะครับผมพี่น้องแล้วก็แปดสอง นะครับผมพี่น้องแปดหนึ่งแปดสองไปกลับก็ดีกันนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ปูไข่มานะครับผมพี่น้อง นะครับแอดมินก็เอามาแบ่งปันพี่น้องให้พี่น้องรับชมนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากรับชมตัวเลขนะครับเนาะพี่น้อง ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะสำหรับตัวเลขปูหาเจ็ดแปดนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขของปูนะครับเนาะนะครับก็ขอพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับตัวเลขปูหาเจ็ดแปดนะครับผม นะครับ ครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับเนาะที่บ่ชื่นชอบกับเลขตัวเลขของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะนะครับแอดมินบ่ว่ากันนะครับผมเนาะแอดมินก็มีหน้าที่ตามต่อนะครับให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับกับตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับที่แอดมินมานำเสนอนะครับเนาะนี่ครับ แอดมินมานำเสนอพี่น้องนะครับเนาะก็กด subscribe นะพี่น้อง กดไลค์นะครับผมเนาะกดแชร์นะครับให้แอดมินเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิ เป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็เพื่อพี่น้องนะครับสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับจากแอดมินมานำเสนอนะครับเนาะในคลิปหน้านะครับ นะครับที่สำคัญนะครับพี่น้องที่เขามาใหม่นะครับผมเนาะก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ ทางช่องมานำเสนอนะครับผมพี่น้องนะครับผม ครับผมพี่น้องกับ แอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมพี่น้อง ตัวเลขก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผมแล้วก็มีสิทธิ์เข่านะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับผมพี่น้องก็ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชมยังมีสตินะครับผมพี่น้องเนาะแอดมินนำมาเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องนะครับ ครับผมก็ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแต่แอดมินนะครับพูดยังผิดนะครับประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเนาะมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมไว้แอดมินจะได้ตัวเลขได้ๆมาฝากพี่ตอนน้องเพื่อเป็นการรับชมรับฟังนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ